สวัสดีค่ะทุกคน มีข่าวร้ายจะมาบอก ว่าช่องเราเราไม่ได้ถ่ายคลิปลงให้ทุกคนดูแล้วนะคะ พอดีว่าช่องเราโดนแบน เนี่ย ก็ต้องถ่ายคลิป ร่วมกับคนนี้ ร่วมกับคนนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะทุกคน นะร่วมกับคนนี้แป๊บนึง ใครไหนใครเป็น เอฟ ซี คนนี้มั่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันค้างอยู่ อุ้ย เนี่ย มันขึ้นว่าแจ้งเตือนแล้วว่าช่องต้นข้าวโดนแบน น่ะเราต้องถ่ายร่วมกับคนเนี้ยช่องคนนี้ ไหนใครรู้จักคนนี้มั่งคะ น่ะ น่ะช่องเราโดนแบนอะ แต่ต้องถ่ายร่วมแบบนี้ ต้องถ่ายร่วมจริงนะคะทุกคน ต้องถ่ายร่วมอ่ะ เออ แล้วเราไม่รู้ทำไงก็เลยจะจะไปโทรแจ้ง กับมิลินนะคะ ไหนใครเสียใจ พิมพ์รูปอีโมจิร้องไห้มาด้วยนะ บ๊ายบาย